น้าหงมานั่งสวดมนต์อยู่ตรงนี้นี่เองรู้ไหมหนูว่าเกือบเอาตัวไม่รอด
นาไม่ได้สวดมนต์ นากำลังร้องไห้อยู่ เวลานี้ นาช่วยอะไรพี่แผนไม่ได้เลย เพราะว่านาเองก็ยังเอาตัวเองไม่รอด ของรักของหวง กำลังจะหลุดลอยไป นาเสียใจจริงๆ
ฉันรู้ว่าน้าเสียใจ แต่ก็น่าเห็นใจพ่อนะ พ่อไม่ได้รักใคร่ยายหอมทองนั่นเลยที่รับมาเป็นเมียก็คงเป็นนโยบายการปกครองต่างหาก
นโยบายบ้าบออะไรกัน คอยดูนะ นาจะไม่สนใจเขาอีก บอกกันทีตัดขาดแค่นี้แหละ
เศรษฐีทิมน่ะดูเหมือนจะมีอิทธิพลอยู่นะ การที่ได้เกี่ยวพัน อย่างนี้ อาจจะผูกจิตเศรษฐีทิมได้บ้าง
เศรษฐีทีมเนี่ยยังมีลูกสาวอีกคนนึงนะ ชื่อนางหอมนวลยังไงล่ะ นางนี่แสบไม่เบาแถมยังไวไฟ ถ้าพ่อแผนของเจ้านะได้นางนี่อีกคนนึง พ่อของเจ้าคงมีห่วงใหญ่คล้องคอ ที่คอยผูกคอให้แน่นยิ่งขึ้นอีกแน่
อุ้ยแรงไปเมนะ มีแต่อารมณ์หึงหวงอย่างนี้ คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก ไปเสียเถอะจะไปไหนก็ไป
ไปแน่ไม่ต้องมาไล่หรอก ดีเหมือนกันตัดขาดจากพ่อเจ้าแล้วเนี่ยจะตัดขาดจากลูกเขาอีกคนหนึ่งจะเป็นไร
หีงี่เง่าพูดไม่รู้เรื่อง ผู้หญิงนี่เป็นเยี่ยงนี้ทุกคนไหมนี่เบื่อเซ็ง
นี่ วางน้ำวางท่าเสร็จแล้วเนี่ยพวกเจ้าอะไปรออยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวไปเฝ้าไว้ให้ดีล่ะ จนกว่าข้าจะเรียก
เจ้าค่ะ
ไป
ท่านเศรษฐี
นี่ ที่ข้าเรียกเจ้ามาในวันนี้ มันมีเรื่องในครอบครัวที่อยากจะมาปรึกษากัน นี่ หมูชน จริงๆอ่ะ ข้าไม่ได้รังเกียจเจ้านะ แต่แม่หอมทองอะสิ ท่านเจ้าเมืองชอบพอรักใคร่ แล้วก็มาขอเอาไปดื้อๆเลย ข้าก็เลยต้องจำใจทำร้ายจิตใจลูกสาวยกให้ท่านเจ้าเมือง นี่เห็นใจข้าเถอะ
ท่านเจ้าเมืองก็รู้นะว่าพี่หอมทองรักกับพี่โชน แต่ท่านก็คาดคั้นเอาจนได้ ส่วนพ่อ ก็กลัวอำนาจของท่าน
เจ้าหอมทองอ่ะทีแรกก็ไม่ยินยอมหรอก แต่พอนานๆไปก็เคลิ้มเคลิ้มตาม จนก็ต้องจำยอมอ่ะ
ตำแหน่งเมียท่านเจ้าเมืองเชียวนะ ใครล่ะจะไม่อยากได้
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
แสนสถาน